จ้าพี่น้องมาจ้ะยายท่งสิพานึ่งปลากินเช้าเนาะกินง่ายจ้ะอันนี้คือหยังจ้ะเห็ดขมเห็ดยูคาจ้าผักที่สินึ่งปลาเนาะจ้ะเนาะแต่มาจากนี่ก็เป็นเห็ดถ่านเห็ดโขจ้าขาวบ่จ้ะพี่น้องจ้าเห็ดถ่านเห็ดโขจ้ามาจากนี่ก็จะเป็นปลาจ้าปลามีปลาหยังจ้ะปลาธรรมชาติเฮาเนาะปลาดุกปลากดปลากระแยงจ้ะปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละจ้ะผักมีหยังแหน่พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งมีตูไทยจ้าตะไคร้ใบมะขามอ่อนหน่ออีทื่อจ้าดับคาวอย่างดีจ้ะหน่ออีทื่อนี่จ้ะดับคาวอย่างดีจ้าตะไคร้ก็สิทุบหัวเนาะอีทื่อก็สิคลุกๆกับปลาส่วนต้นไอ้อะไรล่ะยอดบักขามนี่ก็ปลูกหน้าบ้านจ้าคลุกๆกับเห็ดจ้ายอดบักขามเราสิมาคลุกๆกับเห็ดเนาะจ้ะเนาะคลุกๆกับเห็ดขมกับเห็ดถ่านจ้ะจ้านี่จ้าเห็ดถ่านนี่เฮ็ดได้หลากหลายนะจ้ะบ่ว่าจะเป็นเห็ดถ่านหรือว่าเห็ดยูคาเฮ็ดได้หลากหลายจ้านึ่งปลาผัดลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าอันนี้ก็ถั่วฝักยาวกับผักบุ้งนาจ้ะพี่น้องนี่ล่ะจ้ะผักที่ยายท่งสินึ่งปลามื้อนี้เน้นๆผักจ้ะสำคัญที่ผักเนาะนึ่งปลาเนาะพี่น้องทุกอย่างล่ะจ้ะเครื่องดับคาวทุกอย่างทุกชนิดมีหมดจ้ะ <laughs> ทำได้หลากหลายเด้อจ้ะเด้อเว้าสำหรับเห็ดเห็ดทำได้หยังแหน่นึ่งปลาลวกจิ้มแกงผัดหรือว่ายำก้อยได้หมดจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะบ๊ายบายจ้าไหนบ่เห็นหน้ากันเลยเนาะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะที่ติดตามเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายท่งด้วยจ้าเด้อบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะฝนตกเด้อจ้ะพี่น้องฝนตกฝนตกแฮงจ้ะพี่น้องอืมฝนตกแฮงหลายค่ะนี่จ้ะฝนตกมากๆเลยจ้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า